P B Card Games On Tour นะครับน้องเอย่าอีกแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายเจอกับแมกโนเลียพี่ภูริศของร้านเราฝั่งขวาโดยที่น้องเอย่าเริ่มก่อน
จะหนึ่ง
พี่ได้แบบรับพี่ได้เลย
น้องตังก็ทำไมมือสั่นยังอ่ะ
รับตัวเอง
เออว่ะ
กับ
ไลท์
กับ
ผ่านเลย
ตี อ่า
ผมว่าเมื่อกี้รับได้สี่
แปดเก้าเก้า
เก้าเนาะ
เออมีจัวหนึ่ง นับแล้วนับแล้วนับแล้ว แวน
เข้าเลยค่ะ
ไม่ไม่มีอะไร
เจอแต่ใน Discord นะครับ เจอตัวจริงเลยดีด้าหน่อยนะจ๊ะ ถ่ายสองคลิปนะครับวันนี้
ไปไปไปดูคิวก่อน แต่ใครเอาแต่ใครเอามาแค่โอเวอร์หลอดยื่นกอง
ผมก็เอาแค่ผมเอาแค่มา
ยื่นกองมาแต่โอเวอร์หลอด วันนี้เอามาแต่โอเวอร์หลอด
อ๋อเล่นคอสมือวะเหรอ
เดี๋ยวเล่นวีเอาเดี๋ยว
โอ้ย ยุยกามาอีกแล้ว
หมื่นแปด
โอเวอร์หลอด
จะได้เป็นโอเวอร์หลอดแมน
ตีคอร์
ว้าว
ทอดสืบทอดปัน
มีกะยกดีไหม
จริง
อ่านี้น่าจะยกได้แหละแวนยกตัวนี้ หนึ่งหมื่นไหนเข้า
แล้วเป็นเมื่อก่อน
ได้เดียว
ปันดานุ
ปันนา
ไหนเดียว
ปันนา
สมัยเวอร์มิเลียนสมัยเวอร์มิเลียน
สมัยไอ้
อ่า
มัน
ไม่เจอ
อันนี้สิบแปดตีไม่เข้า
ปันดานุ
แต่ว่ายกหนี
ไอ้เหี้ยดอมีห้าไอ้เหี้ย
แต่โดนกักแดมอ๋อเข้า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 
แปดยังเข้าครับ
ตั้งฉายาไปทั่วไอ้
ลืมไปไม่ใช่เกรดสอง
เออไอ้เหี้ย
ใช่
ปันดานุ
ตัวบัสยกค่ะ
จริงเรื่องตั้งไหนเอาไปด้วยดีต้องให้จริง
ได้เวลาพิสูจน์แล้วว่ามีความเป็นภูริสจริงไหมเดี๋ยว
โอ้เล่นก็ไม่เป็นไล่ตายอะไรวะ
ภูริสตัวจริงต้องเจอ trigger
มีอยู่ที่ชิวกอง
เล่นไล่ตายแบบนี้กลับไปเล่นโมบายเลเจนด์ไป
เป๊ะ
อุ้ย
ภูริสตัวจริงต้องเจอ trigger
ของจริงห้าหมื่น
ของจริงต้องเป็นอย่างนี้
ของจริงอ๋อ
นี่ก็ชิวชิวลองจากโอเวอร์หนาสุด
ความเก่งนับตามชิวของตัวที่คอได้ใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> ความจริง
ห้าบวกห้าพัน นี่ นี่
โดนเท
มาแห่เลยครับแห่เลยอันนี้
ไม่บูท
โอ้เป็นไรประโยชน์มากเลยตัวสี่พันเนี่ย
ใช่
สิบไม่บูทด้วย
อ่ะบิด
เดี๋ยวน้องเขาถามทำไมพี่ไม่บูท
สิบสาม
สามข้างนี้เท่าไหร่คะ
ยี่แปด
อ๋อตอนนั้นบูทได้ หนึ่งแก
ยี่แปด
โอ้ยโดนแห่นะครับขึ้นสามแนมแล้ว
เอาคืนเจอหนึ่ง ยิง
เจออะไรบ้างอ่ะไอ้นี่วิ่งตามใช่ไหม
ไลฟ์
ผมไม่เป็นมันติดรอบ
เขาจะบัฟหนึ่ง
อ๋อไม่ไม่ไม่โดนชกห้าสอง แต่เมื่อไหร่อยากเล่นเนี่ย
จะหนึ่ง สกิล
รอบ
เก็บ
ก็คือต่อให้แพ้หนึ่งก็ต้องชุบอยู่ดี
ไม่บวกพลังไม่เก็บ
แพ้หนึ่งน่าจะได้เข้า แพ้หนึ่งแต่มันจะมีคนที่แพ้สองมันจะชุบไปตามสลับ ถูก
หมื่นแปดแวนการ์ด
แรงสุดของซองได้อะไร
อ่าพี่เจอยากช่วยถือกล้องไหมครับอ๋อไม่ใช่พี่คิดพี่วิวอยากช่วยถือกล้องไหมครับ
การห้าพันเรียงเรียงมือแล้วก็เสร็จเดียว
สู้ๆครับ
ไม่มีประโยชน์เลย
ไม่มี เออใช่นั่นแหละ มีราคาอยู่
สองหมื่นหนึ่งแวนการ์ด
เฉลยสังคมโบสอง
จริง
ไอ้ไลน์หรอ
หมดโตเลย สิบสาม
สองไหน
โอ้ไม่เจอเลย
ช่วยตรวจเช็ค แปดนะครับของแวนการ์ดด้วยนะครับ จะได้เริ่มแข่งนะครับ
เราแพนกล้องให้ดูนะครับแพนกล้องให้ดูก่อน อ่าฮะพี่เดนะครับพี่เด
บลาโซบลา ชุบตัวนี้มาตัวนี้ลงมาโซบลาบวกห้าพันที่จากไหนได้
อะไรนี่
สิบสามแมน
สองได้
นี่ นี่ไม่ได้อะไร บวกห้าพันจากงานได้ได้รับเอฟเฟกต์จากโรงเรียนอีกห้าพันก็สิบแปดแมน
มันใช้ Google นี้ได้ไหม Google
ทางนี้ยี่สิบและอีกยี่สิบสาม ได้ใช่ไหม ยี่สิบ
โอ้ยไม่เจอทิ้งเลยนะครับวันนี้ โอ้ ขึ้นห้าแล้ว
มาแล้ว
รีเบล
มาแล้วนะครับเกรดสี่
โปรเจกต์ดราก้อน ไม่เป็นไรที่มันเก็บ
เดี๋ยวนะไปนี้เหรอ เอาไปนี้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  เจอหนึ่ง
แต่ทางไม่คุ้น
ตอนนี้บอกห้าพันสกิลไปนี้
ขายได้อยู่
ร้านหกหมื่น
ราคาตัวละคร
อ่ะมันได้ใช้ตัวเดียวลงไปบูธเลยบอกห้าพันมันยกเว้นไม่ได้ สิบแปดยี่แปดค่ะ ไม่ได้
ยี่สิบยี่สิบ
โอ้ไม่ตกนะครับ
สองหมื่นสามบวกห้าพันเป็นสองหมื่นแปด
ขอสักนิดนึงเมื่อกี้มือกันมาเยอะพลังแมน
อ๋อ แต่ฮิวไม่ได้นะครับ
สองหมื่นหก สกิล
ที่ที่เหลืออีก มันเสิร์ชอย่างเดียว
สกิล อ่าบ้านบอกหมื่นด้วยแล้วก็ล่างไปเรียก สองหมื่นหก
ได้เดียว
โอ้ย วัดได้เดียวจากสามได้เอาละครับแต่เขาเกลือมาเยอะนะนะบอกก่อนนะครับ
สาธุ
เจอแน่ อุ้ยวืด
เอาพลังเวท่
อา
ไปที่สาม ไม่มี
อ่าโอเค <laughs> อาย่าชนะไปนะครับผมยังไม่แพ้เลยวันนี้น้องเอย่า